I just wanna know why some of us are guarded. I just wanna know why.
สวัสดีครับ ผมอาทิเชษฐ์ทองจินดาครับหรือรู้จักกันในนามอาร์มคาร์บอนครับพี่ รับหุ้มรถยนต์มอเตอร์ไซค์ทุกชนิดครับ พิกัดร้านที่รับหุ้มคาร์บอนอยู่เพชรเกษมเก้าสิบสี่ครับ รถที่ใช้เป็น Isuzu D-MAX Titanium ปี สิบเอ็ด ครับ รถตัวสูงครับ รถคันนี้เป็นงานหุ้มคาร์บอนทั้งภายนอกภายในเป็นงานทางร้านจากอาร์มคาร์บอนครับ โฉมหน้าก็จะเป็นงานหุ้มครับ หุ้มแก้มซ้ายขวาครับ จะเป็นงานแก้มตัวสูงแล้วก็ฝากระโปรง กระจังหน้าก็จะเป็นแปลงมาจาก All New ปี สิบสอง ครับ ส่วนประตูครับ ฝั่งนี้จะหุ้มฝั่งเดียวครับ แต่อีกฝั่งจะหุ้มเป็นสองฝั่งดำล้วนหมดเลย ส่วนฝาท้ายก็จะเป็นงานหุ้มของผ้าลายสองของทางร้านครับ ส่วนข้อก็จะเป็นงานสแตนเลสของช่างสอนคอกซิ่งครับ โดยที่ผมจะเลือกใช้ในการยึดติดกับตัวรถเลยครับ เพราะรถใช้ในการขนของใช้งานจริงด้วยครับ อยู่แถวพุทธมณฑลสายแปดครับ งานกล่องแบตก็จะเป็นงานของโกบูมอินเตอร์ซิ่งครับ อยู่แถวอ่อนนุชครับ งานจะเป็นอลูมิเนียมครับ เดี๋ยวมาดูทางส่วนห้องเครื่องบ้างครับ ห้องเครื่องก็จะประมาณว่าตกแต่งไว้ใช้งานแบบยาวๆครับ มีเปลี่ยนอินเตอร์อากาศ แล้วก็ระบบน้ำมันครับของ เอ็น บี Intersing เขา ไอ ดี ก็จะเป็นเขาเดิมตัดต่อผ่าขึ้นทางตรงครับ รถก็ยังมีลิ้นปิดเปิดวาล์วน้ำควบคุมความร้อนผ่านกล่องเครื่องอยู่ครับ ส่วนเรื่องระบบน้ำมันก็จะมี regulator วางคู่กับถังพักน้ำมันครับ ส่วนงานเรื่องเก็บสายไฟจะเป็นงานของทางช่างแจ็คมัญญแพรกดูแลจัดการให้ครับ มาดูที่ช่วงล่างกันบ้างครับ คันนี้จะหน้าลง สี่ นิ้วครับ หลังลง ห้า นิ้ว ข้างหลังก็จะเป็นวิธีการดัดแหนบ สาม นิ้วครับ แล้วก็ใส่กล่องโหลด สอง นิ้ว ท่อก็จะเป็นลงใต้คนขับครับ สอง นิ้วครึ่ง โช้คก็จะเป็นของ Attack Force ครับ พอโช้คมันเป็นโช้คระยะโหลดเลยครับ ไว้ใช้งานเลยครับ จะไม่ค่อยมีการกระด้างในการใช้งานครับ ข้างหน้าก็จะเป็นวิธีการโหลดโดยใช้ปรับสตัดเอาครับ วันนี้เอาล้อใหม่ของ Lenso มาทดสอบกับตัวรถครับ เป็นล้อขอบสิบแปด หน้าเก้าครึ่งหลังสิบครึ่งครับ เป็นล้อหกก้านหกรูครับ เป็นลายฮิตของ Lenso เป็นล้อก้านดำกึ่งขอบ ออฟลึกมันวาวครับ ล้อ Lenso จะโชว์ออฟลึกๆเป็นหลักครับ ปกติ เอฟ ซี จะมีทั้งหกรูและห้ารูครับ ลองเลือกใส่กันดูครับ แล้วก็รัดด้วยยาง ดี วัน เอส พี ครับ สองห้าห้าทับห้าสิบ สิบแปด ทั้งสี่วงครับ เป็นยางตัวใหม่ของ Lenso เหมือนกัน ส่วนรถจะเป็นทรงยีราฟแคะมาตรฐานครับ ยางจะเป็น Inside Outside ครับ เป็นยางรีดน้ำได้ดี แล้วก็มีความนุ่มเงียบมากครับ เป็นจุดเด่นของยางตัวนี้ครับ ล้อและยางพอมาอยู่กับรถผมแล้วตอนนี้ดูแบบเงาสวยเข้ากับตัวรถดีครับ เพราะด้วยความที่ออฟมันลึกด้วยครับ ทำให้รถดูเป็นมิติสวยขึ้น เดี๋ยวมาดูกันต่อที่ห้องโดยสารครับ งานห้องโดยสารจะเป็นงานหุ้มคาร์บอนฝีมือจากทางร้านทั้งหมดครับ จะเป็นงานหุ้มโครงคอนโซลใหญ่แล้วก็พวกช่องซีดีวิทยุเก๊ะอะไรพวกนี้ครับ จะหุ้มหมดเลยทั้งลูกครับ งานภายในจะเป็นงานที่ค่อนข้างละเอียดครับ มันจะเป็นพวกมุมซอกอะไรพวกนี้จะเยอะกว่างานภายนอกครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นงานพวงมาลัยนาดี้คอพับได้ แล้วก็เบาะจะเป็นงานอลูมิเนียมของงานของบูมินเตอร์ซิ่งครับ คราวนี้ก็มาที่เกจวัดต่างๆครับ มันจะเป็นงานของ สองสี่แปด เอส ดี ดิฟฟี่เป็นขาติดกระจกครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นวัด boost หกสิบ ปอนด์ แล้วก็มี smart gauge วัดแรงดันค่าวัดค่าต่างๆครับ ส่วนพวกสวิตช์มือเปิดจะหุ้มทั้งหมด สี่ บานเลยครับ เป็นงานคาร์บอน ส่วนที่เหลือด้านหลังจะเป็นการที่ผมรื้อเบาะออกเพื่อบางทีไว้ขนของอะไรสัมภาระอะไรต่างๆครับ และฝากถึงเพื่อนๆที่จะเลือกใช้ล้อและยางสักชุด ผมแนะนำใช้แบรนด์ที่มีมาตรฐานจะดีกว่าครับ แต่งรถอาจจะสวยอย่างเดียวไม่พอนะครับ ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยด้วยครับ ฝากผลงานจากร้านอาร์มคาร์บอนนะครับ ใครสนใจจะหุ้มงานคาร์บอน รับหุ้มภายในภายนอกทุกชนิดครับ ร้านอยู่แถวย่านเพชรเกษม เก้าสิบสี่ ครับผม ติดตามผมได้ที่หน้าเฟซอาร์มคาร์บอนครับ